แหลกสัตปานนท์กุ้งกะมิดมิวสิก กุ้งมาทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณกุ้งค่ะกุ้งกันเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้จับมือกันก็จับมือได้เลยนะคะทุกท่านบรรเจิดออนสวรรค์ค่ะแนะนำก่อนนะคะ <laughs> อย่าวิมาพูดคุยกันวันอาทิตย์แจ่มใส ใจเบิกบานมีความสุขทุกวันบรรเจิดออนสวรรค์ค่ะแนะนำก่อนนะคะ <laughs> บรรเจิดออนุมาตะกี้มีธุระค่ะไม่เป็นไรนะคะพี่ออนขอบคุณมากเลยนะคะพี่ออนุมาก็สวัสดีนะคะพี่กองศรีค่ะ <laughs> เลยนะคะขอบคุณพี่ระบบ Meta Facebook AI นะคะที่นำส่งนะคะไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนนะคะแล้วก็ได้เจอกันได้พูดได้คุยถึงเราไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวก็จะอับแสงน้องบรรเจิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คืนจานมาส่งกำลังใจค่ะพี่แอลใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีนะคะพี่แอลคนสวยคุณความสุขค่ะกับงานที่ทำนะคะอาชีพทุกอาชีพสำคัญหมดนะคะทุกท่าน ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วถูกกฎถูกเกณฑ์มีรายได้เข้าค่ะขยันมีโยธาสีขอตัวไปต่อนะคะขอบคุณนะคะพี่พันนีโยธาสีเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะขอบคุณนะคะขอให้มีความสบายดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่แป๋วเลี้ยงลูกออทิสติกแฟนเพจ ขอบคุณนะคะคุณแม่แป๋วทุกคนได้สวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยสวัสดีค่ะพี่เอ๋ยหนิงกุ้งกับมิดมิวสิกสวัสดีค่ะคุณพันนีกุ้งกับมิดมิวสิกนะคะสวัสดีน้องแอนนาครับผมพี่ปริยวันสวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ค่ะกับคุณแอนนาจิรากุลชัยปราบนะคะ <laughs> บ้านเจอก็ตกตอนเช้าค่ะเพิ่งหยุดไปนะคะพี่ปีดา ก็ดีใจนะคะได้เจอพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ เช้าแจ่มใสใจเบิกบานมีความสุขค่ะทุกท่าน วันนี้อากาศดีนะคะออนอุมาสวัสดีเช่นกันนะคะพี่อุดมสารสุขค่ะเพื่อนลุงหนวดคนเดิมคุณอุดมสารสุขทักทายให้กำลังใจครับ ก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้หลายอย่างเลยนะคะพี่ๆมีอะไรแนะนำเจอได้เลยนะคะบรรเจิดอ่อนสุวรรณก็เป็นบ้านหลังน้อยๆนะคะเวลาจะเข้าบ้านพี่ๆนะคะบางบ้านก็ให้ประโยชน์ให้ความรู้ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่อุดมบอกไม่ได้ทักทายเพื่อนๆขอโทษด้วยพี่พันนีก็ลุงอภินันท์มีความสุข <laughs> พี่พันนีโยธาสีนะคะเอ้ยหนิงสร้างรายได้ทักทายดีค่ะคุณกุ้งกับมิตรนะคะคุณพี่เอ้ยหนิงก็สวัสดีนะคะคุณยายดวงจันทร์คนสวยพี่เอ้ยหนิงสร้างรายได้ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนลุงหนวดคุณแอนนาสวัสดีทักทายครับคุณแอนนาพี่แอนนาจิรากุลชัยปราบนะคะน้องแวนวอนคืนจันทร์อับแสงค่ะน้องแวนวอนเพื่อนลุงหนวดคนเดิมสวัสดีตอนสายๆครับผม พี่ปริยวันไปเดินเตรียมพร้อมคือเสื้อกันฝนอาจจะมีร่มอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> คุณพี่คนรักสวนก็สวัสดีเพื่อนลุงหนวดคนเดิม <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> สำลักน้ำลายแสงสวัสดีคุณอุดมค่ะพี่ออนอุมาสวัสดีค่ะน้องบรรเจิดมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีนะคะพี่ <laughs> สนุกมากเลยนะคะวันนี้อบอุ่นแล้วก็สนุกมากเลยนะคะขอให้มีความสุขทุกวันเลยค่ะ <laughs> พี่ๆบางท่านก็อาจจะไปแล้วนะคะ <laughs> ได้เลยค่ะทักทายนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่สาวคนสวยพี่ออนุมาน้องโหน่งเป็นกำลังใจให้น้องโหน่งเชียงใหม่นะพี่ปริยวานดีค่ะน่ารักมากเลยนะคะบอกพี่แอนนานะคะสวัสดีค่ะน่ารักมากเลยพี่อุดมสารสุขสวัสดีครับค่ะบรรเจิดคนสวยได้เลยค่ะขอบคุณนะคะคุณยายดวงจันทร์เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะดูเวลาก่อน5 โมงแล้วนะคะเร็วมากเลยนะคะปริยวานคุณแอนนาจิรากุลชัยปราบทานข้าวกับอะไรคะ พี่ปริยวานนะคะถามพี่แอนนาว่าทานข้าวกับอะไรคะ ทุกอย่างมีทางออก <laughs> พี่อุดมอัครชาบอกว่าบ้านพี่ก็ไม่มีเข้ามาอีกบ้านก่อนนะคะได้เลยค่ะน้องโหน่งเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะพี่ดวงก็สวัสดีนะคะพี่ปีดาค่ะพี่ปีดาก็สวัสดีค่ะพี่ปริยวานขอเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะขอบคุณนะคะขอให้กิจการเจริญเจริญค่ะขายดีนะคะส้มตำ <laughs> อร่อยทักทายกันได้เลยนะคะในนี้มีคนสวยคนหล่อใจดีน่ารักค่ะรวมทั้งเจ้าของห้องอีกแล้วชมตัวเองอีกแล้วพี่อมรอับแสงครับ พี่อุดมอัครชาติก็สวัสดีพี่คืนจันทร์อับแสงค่ะก็คือพี่แอลนะคะใช่ค่ะพี่แอลฝนตกไหมเอ่ยบ้านเพื่อนคุณลุงหนวดฝนตกไหมคะคุณพี่เตี้ยคุณพี่คนรักสวนคุณบ้านพี่คนรักสวนน่าจะตกนะคะเพราะว่าบ้านผือ พี่ปริยวันบอกนะคะว่าปากหวานจังเลยนะคะหนุ่มบ้านผือนะคะคือพี่เตี้ยนะคะพี่เตี้ย <laughs> พี่ปริยวันพี่นางไม่ได้ทำข้าววันนี้ค่ะไปกินทอดปลาหลดที่อำเภอบ้านผือมาแล้วเจ้าละค่ะ <laughs> อากาศก็แจ่มใสนะคะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วค่ะ ก็มาค่ะสุดยอดเลยครับผมพี่ปริยวันน้องไก่กับพี่ไก่บ้านพี่เตี้ยน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> พี่ปริปานนท์ขอบคุณนะคะคุณแฉลกสัตปานนท์ทุกคนทักทายคุณแฉลกได้เลยนะคะ น้องแวนวอนก็สวัสดีครับผมลุงพี่อมรครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่กองสีทานข้าวหรือยังคะพี่กองสี <laughs> ฝนตกไหมเอ่ย พี่กุหลาบขาวก็สวัสดีนะคะลุงอภินันท์ค่ะพี่อมรแสงสว่างคุณปริยวานสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นานนะคะก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆเลยนะคะ คุณพี่เตี้ยถึงผมจะเตี้ยตื่นตดแต่ผมไม่หยุดรักเธอใช่เลยค่ะพี่แอลอากาศแจ่มใสนะคะที่นั่นนะคะเห็นพี่แอลขับรถตลอดเลยนะคะเดินทางตลอดก็ขอให้ขับรถด้วยความปลอดภัยนะคะ ความสุข ความรัก ความปรารถนาดีนะคะ ก็จะมอบให้กับทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆ คุณลุงอภินันท์ก็สวัสดีกุ้งกับมิตรครับผม คุณลุงอภินันท์ก็สวัสดีพี่พันนีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่อุดมอัครชาติค่ะ พี่ปริยวันผิวตศาสตร์นะคะ ก็สวัสดีพี่อุดมค่ะ อยากกินส้มตำพี่ปริยวัน พี่แอนนาจิลากุลชัยปากก็คุณออนุมา สวัสดีนะคะ คุณออนุมาค่ะ พี่แอนนานะคะ ก็สวัสดีพี่ออนุมาค่ะ ขอบคุณจังเลยพี่ๆทุกท่าน ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆให้ความสนุกสนานนะคะ พูดคุยกันก็ดีใจนะคะ อบอุ่นแล้วก็ดีใจมาก ทุกนะคะ พี่พันนีก็ทักทายคุณพี่เอ้ยหนิงนะคะ คุณยายดวงจันทร์ทุมพรสวัสดีจ้า คุณสังเวียนนะคะ คุณก้าวหน้าค่ะ ขายดีขายหมดทุกวันเลยนะคะ พี่ยุ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ทำอะไรทานคะพี่ยุพี่ยุทำกับข้าวอร่อยนะคะ <laughs> พี่ยุอ่ะส่งรักเหมือนเดิมมาช้าหน่อยเด็กเด็กอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มานิดนึงก็ดีใจแล้วค่ะ พี่ยุก็สวัสดีขอโทษนะคะ พี่สมสุข น้องโหน่งก็คุณสมสุขสวัสดีครับ ขอให้เฮงๆนะครับ น้องโหน่งขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่าน ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ งานทุกอย่างที่ทำนะคะ ผ่านฉลุยราบรื่นเลยค่ะ ใครที่พืชสวนไร่นามีพืชสวนไร่กรของเรานะคะ ให้กว้างไกลกว่าเดิมค่ะ พี่แอนนาจิรกุลชัยปาก สวัสดีค่ะ พี่สาวคนสวยอีกท่านหนึ่งนะคะ พี่แอนก็ดีใจมากเลยนะคะ คุณพี่กุหลาบขาว สวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ พี่กุหลาบขาวเลยพี่เต็มบอกเพิ่งเสร็จงานค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่เต็มระยับสีพี่สาวคนสวย ขอให้กิจการเจริญ เราก็เจอกันในคลิปเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านนะคะ พี่อุดมก็สวัสดีน้องแอนนาครับผม พี่อุดมอัครชาตินะคะ ก็สวัสดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ บรรเจิดอ่อนสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวพี่ๆจำชื่อไม่ได้นะคะ พี่ปีดานะคะ ก็สวัสดีพี่คนดวงดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่คนดวงดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆในนี้ก็ชื่อเล่นค่ะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ตำส้มตำก็อร่อยอร่อยเลยนะคะ พี่อุดมอัครใกล้กันนิดเดียวเองนะคะ <laughs> แถวนั้นก็รถเยอะเลยนะคะ ดีใจนะคะ ได้เจอลุงอภินันท์เห็นแล้ว <laughs> ดีใจค่ะ ลุงอภินันท์ไปทำอะไรกินกับทอดปลาดุกนะคะ ด้วยอำเภอผือมีข้าวเม่าอร่อยอร่อยนะคะ ใช่เลยค่ะอ๋อมีข้าวเม่าด้วยเหรอคะ ชอบมากเหมือนกันนะคะ พี่อุดมบ๊ายบายค่ะ พี่กุหลาบขาวนะคะ คุณปริยวาน ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ฝนเพิ่งหยุดไปอะค่ะ ทุกท่าน เวลาฝนตกนะคะ ไม่ค่อยอยากไปไหนนะคะ ก็จะอยู่กาแฟยามเช้าบ้านน้องแวนวอนมาแล้วนะคะ อร่อยมากเลยจ้า ใช่ค่ะ กาแฟนะคะ ดื่มที่ไหนอร่อยที่นั่น <laughs> พี่คนรักสวนเพื่อนลุงหนวดคนเดิม